สวัสดีครับ วิถีแห่งเก๋าในตอนนี้เราอยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะ ไปฟังเรื่องราวของภาพใหญ่แห่งสังคมสูงวัย ความท้าทายใน สี่ มิติแห่งสุขภาวะนะครับ เราลองจินตนาการครับถึงอนาคตในอีกไม่ถึง สามสิบ ปีข้างหน้าดูนะครับ เมื่อคุณเดินไปในท้องถนนในเมืองใหญ่ของเอเชีย คนหนึ่งในสี่ที่คุณพบเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ภาพยนตร์ทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือความจริงครับที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในทวีปเอเชียของเรานะครับ จากเกาหลีใต้ถึงไทย จากจีนถึงอินเดียครับ คลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ จะ เป็นการทำให้ประชากร ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยคลื่นการเปลี่ยนแปลงเชิงสัดส่วนของประชากรที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบ ต่อทุกมิติของสังคมเศรษฐกิจและก็ชีวิตเราเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูคำถามสำคัญครับ เราพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงนี้หรือยังครับ ในการค้นหาคำตอบนี้เนี่ยผมเองก็อาจจะไม่ได้เก่งกาจในการค้นหานะ แต่ผมเนี่ยไปนั่งฟังรายงานระดับปฐมฤกษ์ของธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี นะฮะ Asia Development Policy Report สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเกี่ยวกับ Aging Well in Asia รายงานฉบับนี้เนี่ยได้รวบรวมข้อมูลและก็วิเคราะห์ที่ลึกซึ้งที่สุดชิ้นหนึ่งเลย เกี่ยวกับสถานการณ์ผู้สูงอายุในเอเชีย ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งวิถีแห่งเก๋าตอนนี้เนี่ยเราก็จะกลั่นกรองแก่นของความคิดและก็ข้อค้นพบที่สำคัญที่สุดในรายงานฉบับนี้ มาเล่าให้คุณฟังแบบ อ่า จับต้องได้กันหน่อย ในตอนแรกนี้นะครับ เราอยากจะไปทำพาทุกคนไปทำความเข้าใจภาพใหญ่ครับของปรากฏการณ์นี้กันก่อนครับ ว่าอะไรคือความท้าทายที่แท้จริงที่เอเชียของเราเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ เมื่อเราพูดคุยเรื่องของการสูงวัยอย่างมีคุณภาพหรือ Aging Well เนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรครับ สึนามิสีน้ำเงินครับ ความท้าทายของการแก่ก่อนรวยที่รวดเร็วกว่าที่เคยเป็นมาเลย ประการแรกที่รายงานฉบับนี้ตอกย้ำให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือขนาดและก็ความเร็วของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ภายใน สาม ทศวรรษข้างหน้าหรือราวปี สองพันห้าสิบ เนี่ยจำนวนจำนวนประชากรผู้สูงอายุ หกสิบ ปีในเอเชียก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า แต่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนครับ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งในสี่ ของประชากรทั้งทวีปเลย แต่สิ่งที่น่าทึ่งแล้วก็น่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือความเร็วครับ ความเร็วนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในของการเปลี่ยนแปลงนี้เราไม่เคยมีผู้สูงอายุในอัตราที่รวดเร็วขนาดนี้มาก่อน รายงานครับได้เปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนหลายประเทศในเอเชียซึ่งใช้เวลาสั้นกว่ามากในการเปลี่ยนผ่านครับ จากสังคมสูงวัยไปสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ สังคมสูงวัยก็คือมีผู้สูงอายุ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ก็คือมีผู้สูงอายุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับประเทศทางตะวันตกในอดีตเนี่ยนี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้นนะ แต่มันเป็นประเทศที่ถูกมองว่า หนุ่มสาวอย่างอินโดนีเซียหรืออินเดียเนี่ยก็กำลังมีสัดส่วนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน อินโดนีเซีย อินเดียเนี่ยในเอเชียของเราเนี่ยถูกมองว่านี่คือประเทศหนุ่มสาวนะ แต่ยังมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งความเร็วนี้เองครับนำเราไปสู่แก่นของความท้าทายที่สำคัญในที่สุด ในรายงานของ เอ ดี บี นะได้ชี้ไว้อย่างน่ากังวลเลยครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ครั้งนี้กำลังเกิดขึ้นในบริบทของประเทศที่มีรายได้ต่ำกว่า สิ่งนี้ทำให้เกิดอะไรครับทำให้เกิดความเสี่ยงที่ภูมิภาคของเรา อาจจะแก่ก่อนที่จะมีความสามารถ และก็ทรัพยากรที่เพียงพอที่จะรับมือสิ่งนี้นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันในวลีที่ว่าแก่ก่อนรวยนั่นเอง ปรากฏการณ์แก่ก่อนรวยเนี่ยมันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับรัฐบาลในเอเชียครับมันมีความหมายว่าประเทศเหล่านี้เนี่ย มีหน้าต่างแห่งโอกาสที่สั้นลงเป็นอย่างมาก การสร้างระบบสวัสดิการที่แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณสุขที่ครอบคลุมระบบบำนาญที่มั่นคงหรือโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมอื่นๆซึ่งประเทศตะวันตกในเวลานี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยหลายทศวรรษเนี่ยเขาใช้เวลาในการค่อยๆพัฒนาพร้อมกันไป จากการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องแต่สำหรับเอเชียแล้วเนี่ย มันเป็นการปฏิรูปที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆมีค่าใช้จ่ายสูงครับนี่ต้อง ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณและเวลาที่บีบคั้น ดังนั้นฮะ การตัดสินใจเชิงนโยบายที่เกิดขึ้นในวันนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับว่า เราจะมีพื้นที่สำหรับความ ผิดชอบความผิดพลาดนี้ น้อยกว่าที่เคยเป็นมา การตัดสินใจในวันนี้ ถ้าผิดแล้วก็อาจจะทำให้ประเทศนี้กับเรื่องราวของเอจิ้ง มัน กลายเป็นวิกฤตก็ได้ นิยามใหม่ของการสูงวัยอย่างมีคุณภาพนั่นก็คือสุขภาวะสี่มิติที่ยังเป็นเพียงภาพฝันนะครับ เมื่อเผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อนอย่างนี้นะฮะ รายงานของ เอ ดี บี ชี้ให้เห็นว่าการมองปัญหาผ่านตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจอย่างรายได้หรือความยากจนเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพออีกต่อไป เราจำเป็นต้องมีมุมมองครับที่กว้างและก็ครอบคลุมกว่านั้น นั่นคือแนวคิดของสุขภาวะหรือ well-being นั่นเอง สุขภาวะที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่การมีเงินไม่ได้อย่างเพียงพอเท่านั้นครับ แต่เป็นสภาวะองค์รวมฮะที่เกิดจากการตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของมนุษย์ จากการศึกษาและก็ทบทวนวรรณกรรมจำนวนมากครับ รายงานในนี้รายงานฉบับนี้เนี่ยสรุปองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาวะของผู้สูงอายุออกมาเป็น สี่ มิติหลักครับ หรือ สี่ เสาหลักแห่งสุขภาวะครับ นั่นได้แก่สุขภาพครับ การมีสุขภาพกายและใจที่ดีเป็นฐานของทุกสิ่ง การงานที่มีคุณค่าครับ productive work นะฮะ การมีโอกาสในการทำงานทำกิจหรือทำกิจกรรมที่สร้างประโยชน์และคุณค่า ไม่ว่าเพื่อรายได้หรือเพื่อความภาคภูมิใจ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจครับ economic security นะครับ การมีทรัพยากรทางการเงินที่เพียงพอต่อการดำรงชีพอย่างมีศักดิ์ศรีครับ การมีส่วนร่วมทางสังคมครับ การรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวชุมชนและสังคมไม่ถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวครับ นี่คือภาพอุดมคติครับของการสูงวัยอย่างมีคุณภาพครับ แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆกลับไปมองดู สถานการณ์ในเอเชียตอนนี้เป็นอย่างไรครับ รายงานฉบับนี้ก็ได้นำเสนอเครื่องมือที่เรียกว่า แดชบอร์ดสุขภาพครับ แดชบอร์ดสุขภาวะขอโทษที Well-being Dashboard นะครับ ซึ่งสะท้อนความจริงอันน่าตกใจ และเผยให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างอุดมคติกับความเป็นจริงครับ เขาบอกว่าด้านสุขภาพ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุในเอเชียเนี่ยมีโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี อย่างน้อย หนึ่ง โรคครับ แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำ ซึ่งหมายความว่าเรากำลังขาดการป้องกันและก็รับมือโรคแต่เนิ่นๆครับ ด้านดูด้านการดูแลครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุมีข้อจำกัดทางกายภาพครับ ไม่ได้รับการดูแลที่จำเป็นครับ พวกเขาอาจต้องอยู่ตามลำพังหรือพึ่งพาสมาชิกในครอบครัวที่อาจไม่มีความพร้อม และด้านการงานและบำนาญล่ะ ผู้สูงอายุที่ยังทำงานอยู่เนี่ยมีสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ทำงานอยู่ในภาคแรงงานนอกระบบ ซึ่งมักจะไม่มีสวัสดิการ ไม่มีความมั่นคง และนำไปสู่ข้อเท็จจริงที่ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุทั้งหมดเนี่ยไม่มีหลักประกันบำนาญใดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือการออมภาคบังคับ ท้ายที่สุดครับ ด้านสุขภาพจิตครับ นี่คือวิกฤตเงียบครับที่น่าเป็นห่วงครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุระบุว่ารู้สึกเหงา เป็นส่วนใหญ่หรือตลอดเวลา ซึ่งความรู้สึกนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงอย่างยิ่งกับภาวะซึมเศร้า และก็ปัญหาสุขภาพอื่นๆนะครับ เมื่อเราดูตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าภูมิภาคทางเอเชียของเราเนี่ยยังไม่มีความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางประชากรที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเอง ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ สี่มิติแห่งสุขภาวะนี้ไม่ได้แยกขาดจากกันนะครับ แต่มีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง และรายงานได้ระบุให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วครับว่าสุขภาพที่ดีคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดเป็นเสมือนศิลาหลักหรือคีย์สโตนนะฮะที่ค้ำจุนเสาหลักอื่นๆทั้งหมด ลองนึกภาพตามกันดูครับ หากผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีครับ ก็จะกระทบกับมิติที่หนึ่ง ก็ย่อมส่งผลกระทบกับความสามารถในการทำงาน กระทบต่อเรื่องเป็นลูกโซ่สู่มิติที่สอง เมื่อทำงานไม่ได้ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจก็สั่นคลอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ไม่มีเงินบำนาญ อันนี้กระทบกระทบกับมิติที่สามแหละ และเมื่อสุขภาพไม่เอื้ออำนวย ประกอบกับความเครียดจากปัญหาเศรษฐกิจ ก็อาจนำไปสู่การแยกตัวออกจากสังคม และกลายเป็นความเหงาได้ อันนี้กระทบมิติที่สี่เต็มๆครับ ดังนั้นครับ จะเห็นได้ว่าสุขภาพที่ดีคือจุดเริ่มต้นของทุกๆสิ่งเลย การส่งเสริมให้คนในสังคมมีสุขภาพที่ดีตลอดชีวิตหรือ Life Cycle Approach เนี่ย จึงไม่ใช่แค่ทางเลือกครับ แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดในการสร้างสังคมสูงวัยที่มีสุขภาพนะครับเรามาดูโลกแห่งการทำงานของผู้สูงอายุครับ เรื่องเล่าที่สองขั้วที่แตกต่างกันเลย หากเราจะลงลึกไปในมิติของการทำงาน เราจะพบภาพที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และน่าประหลาดใจครับ ตลาดแรงงานสำหรับผู้สูงอายุในเอเชียนั้นเปรียบเสมือนเรื่องเล่าของคนสองกลุ่มครับ ที่มีชะตากรรมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องเล่าขั้วที่หนึ่งคือกลุ่มผู้รอดชีวิตในแรงงานนอกระบบ ที่ต้องทำงานต่อไปเพราะความจำเป็นข้อมูลจากรายงานนี้ฉายภาพให้เห็นแล้วก็น่ากังวลอย่างยิ่งครับ ผู้สูงอายุก็ยังคงทำงานมากถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาคแรงงานนอกระบบครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าแรงงานในวัยหนุ่มสาวซะอีกนะฮะเรื่องนี้ นี่ไม่ใช่ตัวเลขของคนกลุ่มน้อยนะครับ แต่มันคือความจริงของผู้คนเกือบทั้งหมด ลองนึกภาพตามครับนี่คือคุณปู่คุณย่าที่ยังต้องตื่นเช้ามืดเพื่อไปรับจ้างในไร่นา คุณตาคุณยายที่ยังต้องเข็นรถเข็นขายตามท้องถนน ผู้สูงวัยที่ทำงานรับจ้างก่อสร้างรายวัน หรือคนที่เก็บขยะรีไซเคิล เพื่อหาเลี้ยงชีพ พวกเขาทำงานอย่างยาวนาน เกษียณช้ากว่าโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทครับ และส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคเกษตรกรรมและก็ค้าปลีก ซึ่ง เป็นงานที่ต้องใช้แรงกายเป็นหลักนะฮะ และไม่มีการกำหนดอายุเกษียณอย่างชัดเจน คำถามคือทำไมพวกเขายังต้องทำงานหนักขนาดนั้นด้วยฮะ คำตอบนั้นเรียบง่ายและก็เจ็บปวดจริงๆฮะ และมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับการขาดตาข่ายรองรับทางสังคมหรือว่า Social Safety Net โดยระบบบำนาญที่ครอบคลุม ระบุรายงานเนี่ยระบุอย่างชัดเจนว่าพวกเขาทำงานต่อไปเพราะขาดเงินออมหรือโอกาสในการออมครับเพื่อการเกษียณคำว่าขาดโอกาสในการออมนั้นสำคัญมากนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่พยายามเก็บออมครับแต่หมายถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมตลอดชีวิต การทำงานของพวกเขาไม่เคยเอื้อให้พวกเขาสามารถสร้างความมั่นคงได้เลย รายได้ที่ต่ำความไม่แน่นอนของการงานค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลทำให้การเก็บเงินเพื่อเกษียณอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยพูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเรื่องของความอยู่รอดครับไม่ใช่ทางเลือก พวกเขาเนี่ยไม่มีวันลาป่วยได้ ในขณะที่ได้รับค่าจ้างไปพร้อมๆกัน ไม่มีโบนัสไม่มีสวัสดิการใดๆที่จะมาช่วยรองรับในยามที่เจ็บป่วยหรือรายได้ที่ขาดไปนะครับ การหยุดทำงานเพียงแค่วันเดียวอาจหมายถึงไม่มีเงินพอสำหรับค่าอาหารค่าเช่าบ้านหรือค่ายาในวันพรุ่งนี้ ชีวิตของพวกเขาเนี่ยแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความเปราะบางครับ คนเหล่านี้เนี่ยคือกลุ่มคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในแต่ละวันอย่างแท้จริง และไม่และเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของสุขภาวะแก่ก่อนรวยที่เราพูดถึงกันไปในตอนต้นนะครับ การทำงานหนักในวัยชราไม่ใช่สัญลักษณ์ของความขยันขันแข็งครับ แต่เป็นโศกนาฏกรรมของความล้มเหลวเชิงระบบ ที่พราก ศักดิ์ศรีและก็โอกาสในการพักผ่อนของพวกเขา กรณีแรกผ่านไปเราขยับไปที่กรณีที่สองครับ การสิ้นสุดภาวะการจ้างงานของแรงงานในระบบอันเนื่องมาจาก ข้อกำหนดเชิงอายุครับ สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกรณีแรกครับ จากข้อมูลเชิงประจักษ์พบว่ากลุ่มประชากรผู้สูงอายุที่มีระดับการศึกษาสูงมีอัตรา มีส่วนร่วมในการในกำลังแรงงานที่สูงอย่างชัดเจน ช่วงวัยในการทำงาน อย่างไรก็ตามครับอัตราดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่ามีการลดลงอย่างฉับพลัน และรุนแรงเมื่อประชากรกลุ่มนี้เข้าสู่วัยเกษียณอายุตามข้อบังคับ ประชากรกลุ่มนี้เนี่ย ประกอบไปด้วยบุคลากรในระบบการจ้างงานที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิครับมีประสบการณ์สะสม และในหลายกรณียังมีสุขภาพ ที่เอื้อต่อการทำงาน เขาใช้คำว่าสุขภาวะนะไม่ใช่สุขภาพ แต่เมื่อมีสุขภาวะที่เอื้อต่อการทำงานเนี่ย ก็ต้อง กลับ ต้องเผชิญกับสภาวะจำยอมครับในการให้ออกจากตลาดแรงงานก่อนระยะเวลาอันสมควร โดยมีปัจจัยด้านอายุเป็นข้อกำหนดเพียงประการเดียว ความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญระหว่างประชากรสองกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ หากแต่เป็นสิ่งบ่งชี้ถึงการบกพร่องเชิงโครงสร้างระดับมหภาคครับ ทั้งในมิติ นโยบายสาธารณะและกลไกในตลาดแรงงาน อาจกล่าวได้ว่าครับ ระบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้นำไปสู่สภาสภาวะการที่ประชากรกลุ่มเปราะบางที่สุดถูกผลักดัน ให้ต้องประกอบอาชีพต่อไปเพื่อดำรงชีพ ในขณะที่ทุนมนุษย์อันมีศักยภาพสูงของประชากรอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย มิได้เป็นการจัดสรรหรือใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ส่งผลให้เกิดการสูญเสียทรัพยากร อันประเมินค่าไม่ได้เลย สภาวะดังกล่าวเป็นภาพสะท้อนที่สำคัญนะครับของการไร้ประสิทธิภาพในการจัดสรรทุนมนุษย์ ซึ่งถือเป็นความท้าทายเชิงนโยบายอย่างมาก และก็จำเป็นครับ ต้องมีการพิจารณาเพื่อกำหนดมาตรการแก้ไขในลำดับต่อไปครับ มาถึงตรงนี้ครับ เราได้เห็นภาพใหญ่ของความท้าทายที่รอพวกเราอยู่ข้างหน้านะครับ เอเชียกำลังสูงวัยอย่างรวดเร็วภายใต้สภาวะแก่ก่อนรวย เราได้เรียนรู้ครับว่าการสูงวัยอย่างมีคุณภาพนั้นต้องมองผ่านเลนส์ของสุขภาวะทั้ง สี่ มิติ และเราได้ค้นพบความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจของตลาดแรงงานที่มีคนกลุ่มหนึ่งครับ ต้องทำงานจนแก่เพราะความจน และมีคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องหยุดทำงาน ทั้งๆที่ยังมีไฟ เราจึงเห็นความย้อนแย้งที่ว่าครับ ผู้สูงอายุหลายล้านคนกำลังทำงานหนัก จนแทบหมดแรงครับ ความจำจากความจำเป็น ในขณะที่อีกหลายล้านคนที่มีทั้งทักษะ และสุขภาพดี กลับต้องนั่งอยู่เฉยๆ เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรครับ เป็นไปได้หรือไม่ที่จะพลิกวิกฤตทางประชากรให้กลายเป็นเงินปันผลของสังคม ในตอนต่อไปครับ เราจะมาสำรวจแนวคิดที่น่าตื่นเต้นของเงินปันผลสีเงินหรือ Silver Dividend และเจาะลึกถึงนโยบายที่เป็นรูปรูปธรรมครับ ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ จนกว่าจะพบกันใหม่ในวิถีแห่งเก๋าสวัสดีครับ